อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปเปิดการ์ดโอเดงย่าต่อจากคลิป ที่แล้ว ซึ่งคลิปที่แล้วอ่ะเป็นเอ่อ ลังที่หนึ่งนะครับของล็อตพรีออเดอร์นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นลังที่สองนะครับ ก็อีกสามแพ็คอ่ะหนึ่งลังมันจะมีสามแพ็คเนาะก็สำหรับคนที่ที่สั่งสั่งมาเขาจะ ให้หนึ่งคนได้สามแพ็ค อันนี้ผมผมเอาของเพื่อนของอะไรช่วยกันสั่ง นะครับ ก็ได้มา วันนี้ไปเอามาห้าลังนะครับ อันนี้จะเป็นลังที่สองเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิด เอ่อทีละลังละกัน คลิปคลิปหนึ่งก็ลังหนึ่งละกัน จะได้คลิปไม่ยาวเกินไปนะครับ เพราะว่า เปิดลังหนึ่งสามแพ็คก็เกือบยี่สิบนาทีละ นะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวไปเนาะ โอเค วันนี้ก็อ่ะคลิปนี้ก็ มาเปิดต่อลังที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นของแพ็คที่หนึ่งของลังที่สอง อันนี้แพ็คที่สอง แพ็คที่สาม นะครับ เหมือนเดิม ทีละ สี่แพ็ค เออ ลืมบอก คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ เอส อาร์ มาใบหนึ่งละ ก็จะเป็นใบนี้ อ่ะ สวยงามใช้ได้นะครับ เอส อาร์ อ่ะ อันนี้จะเป็น ที อาร์ เนาะ อ่ะ ผมเรียก เอส อาร์ แล้วกัน อ่ะ ที อาร์ ก็คือเป็น เอส อาร์ แต่ว่ามันจะเป็นลายไข่ปลานะครับ แล้วก็ อาร์ สองใบนะครับ สองใบนี้ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ แพ็คที่หนึ่งของ คลิปนะครับ ของคลิป อ่า จะเป็นแพ็คที่หนึ่งของลังที่สองนะครับ อ่ะ ยิ่งพูดยิ่งงง โอ้ย เดี๋ยว ทำไมใบนี้การ์ดมัน มัน ติดอยู่ด้านบน การ์ดมันไม่ยอมหล่นลงไปอะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตัด ซองนี้ก่อนละกัน การ์ดมันติดด้านบน แป๊บนึงนะครับ ซองมันยับ การ์ดมันเลยไม่ไม่ยอม ขยับนะครับ ด้านใน โอเค ไม่ใช่การ์ดแร อ่ะ มา ตัดซองที่เหลืออีกสามซองนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดทีละสี่ซองนะครับ ขอ เอส อาร์ อีกสักใบ อีกสักสามใบแล้วกัน เอส อาร์ การ์ดธรรมดานะครับ ปึ๊บ อ่า ธรรมดาอีกแล้ว ธรรมดาอีกแล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดใบเดิมๆนั่นแหละ ใบธรรมดาครับ เพราะว่าผมเปิดมาหลายแพ็คละ มันก็ ซ้ำเยอะละ นะครับ ก็จะไม่ได้อธิบายการ์ดอะไรมากละกัน นะครับ อีกสี่ซองของแพ็คที่หนึ่งลังที่สอง อ่ะพูดซะยาว โอเค การ์ดธรรมดา เออ ใบนี้ ใบนี้เหมือนผมจะยังไม่เคยได้นะ ใบนี้ กล้องไม่โฟกัส อ่ะ ใบนี้ โกคูร่างสาม นะครับ ขอ เอส อาร์ เอส อาร์ ยังไม่มานะครับ เหลือสองซองของแพ็คแรก โอเค เห็น ระยิบระยับไม่ใช่นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับ ตัวหนังสือไม่ได้ปั๊มทองเนาะ เป็นสีดำ แล้วก็ลูกศรสีแดงอย่างนี้การ์ด rare ธรรมดานะครับ อ่า ใบนี้ ใบนี้ซ้ำนะครับ ใบนี้ซ้ำ เคยได้ละ ของคลิปก่อนๆนู่นเลยนี่ ใบนี้ เคยได้แล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นลาย เอ่อ ลายกระจกนะครับ ปริซึม ส่วนนี้เป็นลายไข่ปลานะครับ ก็ สวยงาม แต่ก็ถือว่าซ้ำแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่ ใส่ท็อปโหลดไว้ อ่ะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวไว้ด้าน ด้านบนกับ การ์ดของมัน ซองสุดท้ายของแพ็คแรกนะครับ น่าจะเป็นใบธรรมดาแหละ อ่า นี่ หมายเลขสิบหกนะครับ กับจอมมันบูร่างผอม โอเค ต่อเลย นะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คที่สองละ สี่ซอง โอเค การ์ดธรรมดา อ่า หมายเลขสิบเจ็ด นะครับ หมายเลขสิบหกกับหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ย ได้มาหลายใบละ <laughs> แต่หมายเลขสิบแปด เพิ่งได้ใบเดียว แต่ว่าเป็น เป็นการ์ดแรนะครับ แล้วก็มีคนมา ขอซื้อต่อไปละ <laughs> ก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้เอามาโชว์นะครับ นี่ อ่า การ์ดแร นะครับ เป็นแรปริซึม โอ้ละ ลายนี้ซ้ำนะครับ คลิปที่แล้วเองที่เพิ่งเปิดได้ นี่ใบนี้ ซ้ำเป็นลายปริซึมเหมือนกันด้วยนะครับ โอ้ ได้การ์ดซ้ำมาสองแพ็คเลยนะ ก่อนหน้านี้เปิดยังไม่เคยได้การ์ดซ้ำเลยนะครับ ก็ มาได้การ์ดซ้ำ สองแพ็คนี้เลย โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ การ์ดที่ได้ซ้ำก็ ถือว่าสวยนะครับ ได้ ได้ซ้ำเป็นใบสวยก็โอเค แต่จริงๆมัน มันก็สวยทุกใบแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมไว้ด้วยกันเลยแล้วกัน ใบที่ซ้ำ อ่ะ เปิดต่อแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าใบแรออกละ อ่ะ นี่หมายเลขสิบเจ็ดอีกแล้ว หมายเลขสิบแปดนี้รู้สึกน่าจะมีแต่เป็นใบแรนะครับ ใบ normal นี้เหมือนจะไม่ ไม่มีหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ ไม่เคยเจอเลย หมายเลขสิบแปดที่เป็นการ์ดธรรมดานะครับ น่าจะมีแต่เป็นใบแรแหละ อ่า อันติเมตโกฮังนะครับ ใบนี้ ใบนี้ก็เหมือนจะยังไม่เคยได้นะครับ แต่เป็นใบธรรมดา นี่จอมมันบู หมายเลขสิบเจ็ดอีกละ มารู้สึกจะสามใบละ แพ็คนี้ นี่ พูดไม่ทันขาดคำมาอีกละ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ มาบ่อยเหลือเกิน มาติดกันสามซองสี่ซองแล้วนะเมื่อกี้ อย่าบอกว่ามาอีกนะ โอเค อ่ะ โอเค สองแพ็คผ่านไป แพ็คสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ของ ของลังที่สองอ่ะ อันนี้ขอ เอส อาร์ ได้ไหม แพ็คนี้ขอเป็น เอส อาร์ แล้วกัน ขอเป็น เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ ก็ได้ หรือลายเซ็นก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ขอเยอะเลย อ่ะ เหมือนจะเจอการ์ดแรธรรมดานะครับ แต่ใบนี้ยังไม่เคยได้เนาะ สำ- สำหรับผมนะ อืม ก็ไม่ได้การ์ดซ้ำ แต่ก็ไม่ใช่ เอส อาร์ อ่ะ ซองที่สี่ โอ้ เป็นโกคูสองใบเลยนะครับ การ์ดของโกคูนี้มี มีเยอะมากเลย โกคูกับจอมมารบูเนี่ยอ่ะ นี่ อันนี้จอมมารบู เมื่อกี้โกคูคู่นะครับ อันนี้จอมมารบูคู่ สองใบ อ่า โอเค สองซองสุดท้ายนะครับ ก็น่าจะเป็นการ์ดธรรมดาแล้วแหละ เพราะว่าการ์ดแรกมันออกไปแล้วเนาะ อ่ะ ซองสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวมา รีแคปกันสั้นๆนะครับ ว่าได้ใบไหน โอเค เหมือนเดิมนะครับ ใบธรรมดาผมไม่ได้รีแคปอะไร แค่เอาให้ดูว่า สามแพ็คได้ขนาดนี้เลย เยอะมากนะครับ ส่วนใบแรที่เราได้วันนี้ก็จะเป็นใบนี้ที่ซ้ำ แล้วก็อันนี้ด้านบน นี่ สองใบนี้ซ้ำนะครับ เป็นการ์ดแรสองใบ แล้วก็อีกใบเป็นใบนี้ อันนี้ผมยังไม่เคยได้นะครับ ก็อันนี้ไม่ซ้ำนะครับ แต่ก็ไม่มี เอส อาร์ ออกสำหรับกล่องที่สอง เอ้ย ลังที่สอง อ่ะโอเค เหลืออีกสามลัง ก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาลงคลิปให้ดูทุกวันแล้วกันอีกอีกสามลัง นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าอ่ะโชว์ให้ดูอีกรอบ เอส อาร์ ผม <laughs> อวดหน่อยอวดหน่อย โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ